แม้ตัวเองดีแค่ไหน ไปด่าคนให้เจ็บ ให้อาย ความดีนั้นก็หายไปคนละครึ่งนะครับ ทำตนให้ดีก่อนจะไปว่าใครไม่ดี แม้ตนดีแล้วไปว่าคนไม่ดี ความดีก็ลดลงไปครึ่งหนึ่ง ซ้ำไปทำอย่างที่ว่าคนไม่ดีนั้นอีก ก็จะกลายเป็นคนไม่ดีอีก คนดีทำตนดี ทำผู้อื่นดี ไม่ว่ายังไงก็ไม่ว่าคนไม่ดี บางครั้งอาจว่าตักเตือนได้เฉพาะคนดี คนดีไม่ชมคนไม่ดี ไม่ตำหนิคนไม่ดี แต่คนดีชื่นชมคนดี ตักเตือนเฉพาะคนดี น้องกอล์ฟครับ กฤษณา เมนาติน กฤต กฤตเวทินครับ ขอบพระคุณที่รับฟังนะครับ